ฮัลโหลสวัสดีครับ แนวนี้เป็นแนวเรื่องของการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนนะครับ ทีนี้มันจะมีชุด อันนี้ชุดแรกข้อมูล ถ้าข้อมูลคือประชากรนะครับ ถ้าประชากรต้องใช้สูตรอะไรนะครับ ใช้สูตรซิกมาเท่ากับ square root ซิกมา i เท่ากับ1ถึง n ของ xi ลบมิว นะครับ ส่วนด้วย n ต้องใช้ n นะครับ ทีนี้เวลาทำเราก็ใช้การหลักการทำง่ายๆว่าให้เราไปหามิวก่อนนะครับมิวคือเอาทุกตัวบวกกัน2บวก4เป็น6 6บวก5 11 11บวก9 20 20บวก10 30หาผลรวมข้อมูลและหารด้วยจำนวนข้อมูลมี5ตัว30หาร5เป็น6แล้วก็ตั้ง xi ลบมิวไว้ก่อนนะครับนี่มีกำลัง2ด้วย xi ลบมิวนะครับ2ลบ6เป็นลบ4นะครับ กดไปเลย4ลบ6ลบ2 5ลบ6ลบ1 9ลบ6เหลือ3 10ลบ6เป็น4นะครับทีนี้เราจะมาหา ส่วนเบี่ยงเบนได้เลยเข้าสูตรได้เลยนะครับตั้ง square root ขึ้นมา เอามันมายกกำลัง2ลบ4กำลัง2เป็น16นะครับลบ2กำลัง2 4ลบ1กำลัง2ตัวนี้นะลบ1กำลัง2เป็น1นะครับใส่บวก1เข้าไป3กำลัง2เป็น9นะครับบวก9 4กำลัง2 16นะครับส่วนข้อมูลมี5ตัวส่วน5เข้าไปนะครับ แล้วเราก็บวกเลขกันนะครับ16บวก16 32 32บวก9 41 41บวก1 42 42บวก4 46นะครับเป็นรูท46ส่วน5หรือ ตัด5ออกก็เป็นรูท 9.2 โอเคไหมครับ อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับแต่ถ้าเป็นความแปรปรวน สูตรความแปรปรวนคือให้เอาเบี่ยงเบนเนี่ยมายกกำลังสองง่ายๆเลยนะครับความแปรปรวนจะเท่ากับเอาเบี่ยงเบนไปยกกำลังสองดังนั้นความแปรปรวนจะเท่ากับอะไรก็คือรูท 9.2 กำลังสองเท่ากับ 9.2 นั่นเอง ทีนี้ข้อต่อไปนะครับสูตรตรงนี้เราจะเห็น3 5 6 10 11มันแตกต่างจากข้อนี้ยังไง ข้อมันคือข้อมูลทุกตัวบวก1สูตรของข้อค่าสมบัติค่าสมตัวเบี่ยงเบนเนี่ยกล่าวว่าถ้าบวกให้เท่าเดิมโอเคไหม บวกให้เท่าเดิม บวกให้เท่าเดิมดังนั้น เบี่ยงเบนข้อนี้ตอบอะไรนะครับ ตรงนี้มันต่างกัน1ทุกตัวเลยนะจากข้อเมื่อกี้ บวก1เข้าไปทุกตัว พอบวกเนี่ยบวกลบนะครับลบบวกให้เท่าเดิมให้ค่าของเบี่ยงเบนเท่าเดิมดังนั้นเบี่ยงเบนข้อนี้เลยตอบรูท 9.2 ไม่ต้องไปแก้นะครับโอเคนะเอาข้อมูลข้อก่อนมาตอบนี่ครับแล้วก็ ความแปรปรวนคือ 9.2 โอเคไหมครับ ข้อต่อไป เห็นไหมครับ20 40 50 90 110นะครับ หาเบี่ยงเบนและความแปรปรวนของตรงนี้ จากข้อเนี่ยมันคูณ2มันคูณ10คูณ10โอเคไหมครับต่างกัน10เท่าโอเคไหมครับเมื่อต่างกัน10เท่าทำยังไงนะครับต่างกัน10เท่าจากข้อเมื่อกี้นะครับจากข้อ1เนี่ย จากข้อ1นะครับ ต่างกัน10เท่าโอเคไหมครับข้อมูลต่างกัน10เท่า สมบัติเบี่ยงเบนกล่าวว่าไงนะครับสมบัติของ SD เนี่ยกล่าวว่าถ้าคูณหารให้เอาไปคูณหารโอเคไหมครับ คูณหารให้เอาไปคูณหารดังนั้นข้อนี้ต่างกัน10เท่า ซิกมาของข้อนี้จากเดิมมันได้เท่าไหร่ได้รูท 9.2 โอเคไหมครับ ได้รูท 9.2 ได้รูท 9.2 ดังนั้นซิกมาของข้อนี้เลยตอบ10รูท 9.2 โอเคไหมครับและถ้าความแปรปรวน เอา10รูท 9.2 ยกกำลัง2 10 10 100รูท 9.2 ไปคูณเป็น 9.2 9.2 คูณ 100 ได้ 920เรียบร้อยครับ มาดูข้อต่อไปถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ สุ่มคำว่าสุ่มเนี่ยคือมันมีหลายตัวนะครับมีหลายตัวมากเลยดังนั้นตรงนี้ถือเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ เป็นเบี่ยงเบนของกลุ่มตัวอย่าง สูตรของกลุ่มตัวอย่าง SD เท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar กำลังสองส่วน n ลบ1ย้ำนะครับถ้าตัวอย่างต้องใช้ n ลบ1เขียนนะครับเอาข้อมูลเป็นลบ1ด้วยนะครับเราจะหา x bar ก่อนตั้งแบบเมื่อกี้เอาข้อมูลบวกกัน2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก5 13 13บวก7 20 20บวก10 30นะครับข้อมูลมี6ตัว30หาร6ได้5แล้วก็ตั้งหา xi ลบ x bar นะครับเพื่อความง่ายในการทำ2ลบ5เป็นลบ3มีลบ3 2ตัวนะครับ4ลบ5ลบ1 5ลบ5เป็น0 7ลบ5ได้2 10ลบ5ได้5นะครับ แล้วเราจะมาหา SD ได้เลย SD นะครับก็คือตั้ง square root ขึ้นมานะครับ เอามันไปยกกำลังสองทุกตัวเลยนะตามสูตรตรงนี้นะครับลบ3กำลังสองเป็น9ลบ3กำลังสองเป็น9ลบ1กำลังสองได้1 0กำลังสองได้0 2กำลังสองเป็น4 5 5 25นะครับ ส่วนข้อมูลมีกี่ตัวมี6ตัว6ลบ1นะครับ9บวก9 18 18บวก1 19 19บวก4 23 23บวก25 48นะครับ48เป็นรูท48หาร5 รูท48หาร5ได้รูท 9.6 โอเคไหมครับ อ่ะเบี่ยงเบนได้ 9.6 ทีนี้ความแปรปรวนเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเบี่ยงเบนก็คือ SD เฉยๆแต่ถ้าแปรปรวนให้เอามันมายกกำลังสอง step เดิมๆเลยนะครับ SD กำลังสองเลยเท่ากับรูท 9.6 ยกกำลังสองเท่ากับ 9.6 โอเคไหมครับอ่ะสรุปคำตอบ ส่วนเบี่ยงเบนเท่าไหร่นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนจะเท่ากับรูท 9.6 ก็คือมันจะมีรูทถ้ามันปลดไม่ได้นะครับแต่ถ้าความแปรปรวนนะครับ ความแปรปรวนให้เอามันไปยกกำลังสองทันทีมันจะกลายเป็น 9.6 โอเคไหมครับ อ่ะข้อต่อไป ถ้าข้อมูลชุดหนึ่ง คือ A B C D ส่วนเบี่ยงเบน 20 และส่วนเบี่ยงเบนของข้อมูล 3A 3B 3C 3D เท่ากับเท่าใด เหมือนเดิมนะครับคูณหารให้เอาไปคูณหารนะครับ คูณหารให้เอาไปคูณหารนะครับมันเพิ่มกี่เท่า3เท่าโอเคไหมครับดังนั้นส่วนเบี่ยงเบนของข้อนี้นะครับ S เนี่ยก็เลยให้เอา3เนี่ยไปคูณกับ20ซึ่งมีอยู่เดิมอยู่แล้ว3มาจากตรงนี้นะครับโอเคไหม20มาจากโจทย์ที่เขากำหนดให้มา เอา3คูณ20กลายเป็น60นะครับ อ่ะทีนี้ ข้อต่อมามันติดลบสมบัติของส่วนเบี่ยงเบนต่อข้อต่อมาเนี่ย SD ต้องมากกว่า0เสมอโอเคไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอเป็นลบไม่ได้นะครับ เป็นลบไม่ได้โอเคไหม ตามเดิมเลยนะคูณหารให้เอาไปคูณหารบวกลบเท่าเดิมโอเคไหมถ้าบวกลบคือเท่าเดิมดังนั้นข้อนี้จะคิดแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับแต่เลขที่เอาไปคูณจะเป็น5นะครับหรือใช้คำว่าค่าสมบูรณ์ก็ได้นะครับ s เท่ากับ f ลบ5นะครับสิ่งที่ไม่คูณมันต้องติดบวกเสมอนะครับ f ลบ5คูณ20เท่ากับ5คูณ20ก็เท่ากับ100ง่ายๆเลยนะครับสรุปตามนี้นะครับคูณหารให้เอาไปคูณหารนะครับบวกลบไม่ต้องไปยุ่งกับมันเอาแค่ตัวคูณอย่างเดียวเคลนะครับ ข้อต่อไปข้อมูลชุดหนึ่งความแปรปรวนเท่ากับ121ข้อมูลชุดนี้เบี่ยงเบนเท่าไหร่นะครับ ตามสูตรของความแปรปรวนนะครับ ความแปรปรวนเนี่ยนะครับ เท่ากับส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองโอเคไหมครับ ส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสอง ดังนั้นข้อนี้เบี่ยงเบนเท่าไหร่นะครับดังนั้นข้อนี้ค่า s ก็เลยเท่ากับ square root 121เท่ากับ11โอเคนะครับเรียบร้อยแต่ถ้าเขาถามแปรปรวนหาเบี่ยงเบนสมมุตินะ เบี่ยงเบนเท่ากับ10แปรปรวนเท่าไหร่นะครับมีคำว่าส่วนด้วยนะขอย่อว่าส่วนเบี่ยงเบนนะส่วนเบี่ยงเบนเท่ากับ10ความแปรปรวนจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็คือจะเท่ากับ10ยกกำลังสองเท่ากับ100อ่ะแยกออกเด้อนะครับ เครนะ เคนะอ่ะข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ จากข้อมูลที่กำหนดให้นะครับผลการทดสอบห้องใดมีการกระจายของคะแนนสอบมากกว่า ข้อนี้ต้องใช้ CV นะครับ ต้องใช้ CV นะ สูตรว่า S ส่วน F X bar นะครับ นะเริ่มที่ CVA ก่อนนะครับ เบี่ยงเบนคือ 7 x bar 21 7ส่วน 21 ได้ประมาณ 0.33 เก็บไว้ก่อน CVB นะครับ ก็คือเอา 2 เนี่ยไปส่วน 5 2 ส่วน 5 คือ 0.4 แล้วก็เทียบกัน เฮ้ย ใครมากกว่านะครับ เราจะเห็นว่า CVB มากกว่า จาก CVB มากกว่า CV ของ A นะครับ ดังนั้นห้อง B มีการกระจายของคะแนนสอบมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ห้อง B มีการกระจาย ของคะแนนสอบมากกว่า เคนะ โอเคนะ นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ